ค่ะ
ค่ะ
ดิดิฉันจะบอกเขาว่า ขอให้ลูกเป็นกระเทยขอบคุณค่ะ และดิฉันก็จะไปขายปลาค่ะ เพราะว่าแม่ดิฉันสอนให้เลือกปลาที่เหงือกแดงค่ะ
ค่ะ
คนคนใจแคบไม่ต้องไปทำงานกับมันค่ะเดี๋ยวเงินมัน
เราต้องใช้ความสามารถที่เรามีนะคะในการทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพของเรา
ใช่ ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
ไปถามกรรมการเจ้าของคำถามสักหน่อยดีกว่าไหม
ได้ค่ะ
โอ้ยโทษค่ะ
ค่ะ ไปทางด้านโน้นนะคะ เมื่อกี้นะคะป้าแจ๋วนะคะอ๋อไม่อยู่
ป้าเจ๋วตื่นเต้นกับคำตอบของถามพี่มากันก็ได้
ค่ะ เมื่อกี้ป้าแจ๋วนะคะ ถามคำถามที่ยากมากนะคะสำหรับสาวงามไปนะคะ ระหว่างความถูกต้องนะคะกับถูกใจนะคะ สาวงามผู้เข้าประกวดตอบคำถามได้ถูกใจป้าแจ๋วไหมคะ
ก็ถูกใจ เพราะจริง ๆ แล้วถ้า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 ให้ตัวเองตอบในฐานะที่เป็นนางงามก็ต้องตอบว่าเลือกความถูกต้อง
ค่ะ
แต่ถ้าตอบจริง ๆ แล้วในชีวิตฉันต้องเลือกถูกใจ เกิดมาไม่นานเท่าไหร่ก็ต้องตายแล้วใช่ไหม ถ้าทำของที่ถูกต้องแล้วไม่ถูกใจเราเราไม่มีความสุขแล้วเราจะอยู่ไปทำไม
และรางวัล Miss Tiffany Universe ปีนี้มอบให้กับป้าแจ๋วนะคะ
ค่ะ มอบให้ป้าแจ๋วปีนี้นะคะ มงไม่โกรธนะคะ
<laughs>
เพราะว่ามงนะคะ ยินดีกับป้าแจ๋วด้วยนะคะ
ทางพี่มานะคะพี่มาค่ะคำตอบของน้องเมื่อสักครู่เป็นอย่างไรบ้างถูกใจพี่มาไหมคะ
ก็โอเคในระดับหนึ่งอะนะคะ ถ้าตอบในลักษณะแบบนั้น แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดถ้าเราจะไปหางานที่ไหนก็แล้วแต่ แล้วเขาไม่ยอมรับ เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาไม่รับเรา แล้วก็ไปหาใหม่ค่ะ คนเราไม่สามารถที่จะเข้าใจกันได้หมดทุกคน แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปเจาะจงว่าเขาต้องเข้าใจเราให้ได้ ดังนั้นคุณหาคนนี้ไม่ได้ คุณก็ต้องไปหามาอีกที่ ไม่ได้มีที่เดียวในโลกนี้นะคะ ขอให้คุณทำตัวดีๆเท่านั้นเองค่ะ
จริงค่ะ